สวัสดีครับวันนี้ก็จะมาเช็ค หม้อแบตนะครับ อันนี้ผมดูตรงตาแมวนะครับ ผมถอด น็อตที่ล็อกนะครับล็อกยึด จับล็อกนี่ตัวนี้ครับ ถอดออกนะครับไม่งั้นมันเปิดดูไม่ได้นะครับ มันเพราะว่ามันติดไอตัวตาแมวเนี่ย นี่ครับจะให้ดูตาแมว ตาแมวสีฟ้าสีฟ้าคือแบตเต็มอยู่นะครับนี่ รูปมีให้ดูนะครับแบตเต็ม แล้วก็ถ้าเป็นสีแดงจุดตรงกลางเป็นแบตอ่อนนะครับ อันนี้ของผมแบตเต็มอยู่นะครับแล้วก็ เริ่มมีขีดแดงๆเนี่ยตัวนี้ เริ่มมีขีดแดงข้างๆแล้วนะครับ เนี่ย เขาบอกว่าน้ำแห้ง เติมน้ำกลั่นควรเติมน้ำกลั่น ในของผมมันมีขีดแดงๆข้างๆสองข้างเริ่มเห็นแล้ว แสดงว่าเริ่มน้ำแห้ง แล้วผมก็ถอดออกมานะครับ ตอนแรกคิดว่าแบตแห้งนะครับมันไม่ใช่แบตแห้งนะครับแบตน้ำนะเนี่ย พี่ๆท่านใดที่ เปลี่ยนหม้อแบตลักษณะอย่างนี้นะครับมันไม่ใช่แบตแห้งนะครับมันกึ่งแห้งแต่จริงๆนั้นเป็นแบตน้ำนะครับ เขาบอกว่าแบตกึ่งแห้ง ไม่ใช่นะครับเพราะมันมีจุกเติมน้ำกลั่นอยู่นะครับนี่ข้างหน้า ลอกสติกเกอร์นี่ออกนะครับเนี่ย บางคนเข้าใจผิดนะครับว่าแบตแห้งไม่ต้องเติมนะครับมีนะครับผมถอดออกมาแล้ว นี่ตัวนี้แบตผมเปลี่ยนก็75แอมป์เองนะครับ ว่าจะเอาแอมป์สูงๆถ้าแอมป์สูงยิ่งแพงนะครับ เดี๋ยวผมลอกออกมา นี่ สติกเกอร์เดี๋ยวเอาไว้นี่ แปะไว้นี่ก่อน แปะไว้ไหนดีมันจะปลิวหาย นี่ครับ รูนี้ก็รูนี้ผมถอดมาดูแล้ว ขัน ใช้เหรียญบาทนะครับนี่เหรียญ1 บาทขัน ออกมา แต่รูนี้เริ่มแห้ง เนี่ย เอาไปฉาย2รูนะครับเห็นได้ชัดเลย มันลดลงจากแถบไอ้มันจะมีแถบอยู่นะครับ มันจะมีขอบข้างๆเจอแล้วรูหนึ่งนะครับรูนี้ ก็ต้องไปหาน้ำกลั่นมาเติมนะครับ ยืดอายุแบตของเรานะครับให้ใช้ได้นานขึ้น นี่อีก2รูนะครับ เห็นไหม อีก3สิ3รู3รูนี้ยังไม่เปิดดูนะครับ นี่เพิ่งจะมาเปิดเนี่ย ให้ชมด้วยกันเลยเนี่ย ใช้เหรียญบาทขัน ตอนแรกผมใช้กุญแจปากแบนนะครับนี่กุญแจปากแบนขันไม่ได้ เกลียวเสียเลยนะครับใช้กุญแจปากไอ้ไขควงปากแบนเนี่ย ว่ามันเล็ก นี่รอยน้ำกรดมันระเหยออกนะ เราเติมมาจากโรงงานก็เติมน้ำกรดนะครับ แต่เราเติม ซื้อน้ำกลั่นมาเติมให้มันไปเจือจาง มันมีน้ำกรดอยู่ในตัวมันแล้ว จะให้ ไปฉายส่องปั๊บอันนี้แห้งอันนี้เต็มอันนี้แห้ง แห้งอยู่3รูนะครับ จะมีขีดบอกอยู่ นี่ตัวนี้เต็มถ้าเต็มเนี่ยขีดมันจะถึง ไอ้ แบนๆข้างๆอ่ะมันจะมีขอบแบนๆข้างๆ จิ้มลงไปในน้ำกันในน้ำกรด เนี่ยตัวนี้ห่างเยอะเลยนะครับนี่ โอ้ ห่างเกือบครึ่งนิ้วอ่ะ3รูโอเคดูแล้ว3รู1 2ก็รูนี้ จำไว้ด้วยจำไว้ก่อนรูนี้ รูที่นับมาจากนี้ดีกัน1 2 3 4 1กับ3กับ4 1 3 4ครับ1 3 4โอเค จำไว้ เดี๋ยวจะไปซื้อน้ำกัน มาเติม ปิดไว้ก่อนนะครับ นี่ครับมันไม่ใช่แบตแห้งนะครับเป็นแบตน้ำ นี่น้ำนี่อันตรายน้ำกรดนั่นนะ โดนสีรถ น้ำจะกัดสีรถ เดี๋ยวผมต้องไปซื้อ น้ำกันมาเติมเลยครับ รู้ร้านเปิดหรือยัง ช่วงเช้า จะขันไว้คร่าวๆก่อนขันไว้รวมๆก่อน สติ๊กเกอร์ไม่ต้องติดมั้ง เนี่ยเพื่อ ให้แบตเราใช้ได้นานขึ้นนะครับ จาก2ปี3ปีจะเผลอๆอาจจะยืดอายุ ให้นานกว่านั้นก็ได้นะครับ อันนี้ความคิดของผมนะ โอเคครับ นี่นะครับเราได้น้ำกันมาแล้วนะครับนี่ คนละ20 บาทนะครับ นี่ก็ เติมแบต แม็กซ่า ยี่ห้ออะไรก็ได้นะครับให้เป็นน้ำกัน ตอนแรกที่เรามาดู มัน1 3 4โอเค แล้วก็ถอด3กับ4นอกนั้นมัน ยังอยู่เต็มเหมือนเดิมนะครับอยู่ตามขีดตามระดับของมัน แต่1 3 4เนี่ยมันขาด น้ำมันลดต่ำกว่าระดับนะครับ แกะน้ำกัน มีรู แบบนี้นะ มันจะเลอะแน่นอนเลยเนี่ย ยัง มาแบตสองดูก่อน เนี่ยถึงระดับแล้วเนี่ย จะมีระดับของมันอยู่ แห้งเยอะเหมือนกัน ที่เติมลงไปเยอะอยู่ เดี๋ยว โอเคตัวนี้ก็ได้ระดับแล้วระดับ เดี๋ยวตัวนี้ โอ้ตัวนี้ขาดเยอะ ขาดเยอะเลยตัวนี้ ได้ระดับแล้ว ต้องคอยเติม ดูเปิดดูเรื่อยๆนะครับ เดือนละครั้งก็ได้ เนี่ยผมไม่ได้เปิดนานแล้วตั้งแต่เปลี่ยนมาเนี่ย กี่เดือนแล้วไม่รู้ รอบหน้าต้องเปิดดูบ่อยๆนะเนี่ย ว่ารถวิ่งทุกวันนะ ทางไกลทุกวันเลย พอเราเติมปุ๊บไอ้ตาแมวตรงนี้แดงๆข้างๆมันเริ่มถอยออกนะ มีแต่สีฟ้าแหละ เอาเซ็นเซอร์แบบไหนจับก็ไม่รู้ ขัน โอเคแน่นหมดทุกรูแล้ว ตอนนี้ก็ไล่เช็ด น้ำที่มันเลอะนะครับน้ำกันที่มันเลอะ แล้วก็ติดสติกเกอร์ไว้ที่เดิม ขั้วนี้ก็ต้องเอาจระบีมาทาไว้นะครับมันจะไม่งั้นมันจะขึ้นขี้เกลือ จระบีมา ทาบางๆไว้ พอมันขึ้นขี้เกลือมันจับไฟมันจับไม่ดี เป๊ะ ที่เดิมเป๊ะเลย ตรงนี้ ปั๊บ บางคนเขามีเครื่องชาร์จแบตนะครับเขาก็ สว่าแบตเขาเริ่มเสื่อมแล้วใช่ไหมครับเขาถอดออกไปเขาก็เอาไป เทน้ำกรดออกเทออกให้หมดแล้วก็ ต้มน้ำร้อนๆ ต้มน้ำร้อนก็เทใส่ก็เขย่าเขย่าเขย่าก็เทออกแล้วก็ ทำสัก2 รอบ 3 รอบเสร็จปุ๊บ เขาก็เอาน้ำยาคล้ายๆน้ำยาล้างห้องน้ำนี่แหละ ฉีดใส่ แล้วก็เขย่าเขย่า ปล่อยสักพักหนึ่งเขย่าแล้วก็เทออกแล้วก็ เอาน้ำเปล่าล้างแล้วก็เติมน้ำกรดเข้าไปใหม่อันนี้ชาร์จไปเขาบอกว่ามันใช้ได้นะ ไม่รู้จริงหรือเปล่านะ ลองลองดูแต่เราไม่มีเครื่องชาร์จแบต โอเคครับเราจะ ต่อไปเราก็จะมาใส่ไอ้นี่ ใส่ เนี่ย เฮ้ย โอ้อยู่นี่ นี่มันมีเดือยอยู่ข้างในนะครับต้องส่องไฟ เห็นหรือเปล่านะ ระวังดีๆนะครับไอ้เนี่ยเหล็กเวลาเราถือเนี่ย spark โดน ขั้วบวกนะครับ โอ้นี่อยู่นี่ จะเกี่ยวออกด้านนอก แล้วก็ตัวนี้ กุญแจใช้คนละเบอร์กันนะครับเดี๋ยว จับสองมือนะครับ คลิปนี้ก็ จบเพียงเท่านี้นะครับ การดูแล แบตเตอรี่ เบื้องต้นแบบง่ายๆยืดอายุการใช้งานนะครับ ไม่มากก็น้อยนะครับ ดีกว่าเราไม่ดูแลอะไรเลยนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้ามีอะไร ใหม่ๆจะ มานำเสนอให้ชมอีกนะครับ ในยังมีอีกเยอะ ดูไปแล้ว power น่าจะเปลี่ยนน้ำมัน power อีก น้ำมันเบรกเปลี่ยนแล้ว น้ำมันเกียร์ ต่อไปก็น้ำมันเกียร์ แล้วก็ต่อไปก็น้ำมันเฟืองท้าย อีกเยอะครับ แต่ทำไปเรื่อยๆ อันไหน เริ่มเสื่อมเริ่มอะไรก็ค่อยทยอยเปลี่ยนออกนะครับ โอเคครับ คลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้ สวัสดีครับ